การใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและการเปรียบเทียบกับคนอื่นในปัจจุบันอาจทำให้หลายคนรู้สึกว่าต้องมีทุกสิ่งที่สังคมบอกว่าควรมีเพื่อที่จะสามารถมีชีวิตที่สมบูรณ์ และมีความสุขได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่รถยนต์หรูหรา หรือความสำเร็จทางอาชีพที่น่าภาคภูมิใจ แต่อย่างที่เราทราบกันดีความสุขนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่เรามีเสมอไป จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องของการมองโลกในแง่บวกการเรียนรู้ ที่จะพอใจในสิ่งที่เรามีและรู้จักหยุดพักเพื่อชื่นชมคุณค่าของชีวิตในปัจจุบัน ในบางครั้งการมีสิ่งของมากมายหรือสถานะที่สูงส่งก็อาจไม่ได้ทำให้เราเติมเต็มความสุขในใจได้จริง ๆ เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากการมีความพอใจในสิ่งที่เรามี และสามารถใช้ชีวิตอย่างสมดุลความสุขไม่จำเป็นต้องวัดจากจำนวนของสิ่งที่เราเป็นเจ้าของหรือจากการแข่งขันกับผู้อื่นนอ แต่อยู่ที่การรู้สึกขอบคุณในสิ่ง เล็กๆ ที่เราได้รับในชีวิตทุกวันไม่ว่า จะเป็นความรักจากคนรอบข้างการมีสุขภาพดี หรือการได้ใช้เวลาทำสิ่งที่เรารัก ไม่ต้องมีทุกอย่างก็มีความสุขได้ เป็นคำพูดที่สะท้อนถึงความจริงที่ว่าความสุขที่ยั่งยืนไม่จำเป็นต้องมาจากการไล่ตามวัตถุ หรือความสำเร็จภายนอก แต่คือการมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต และการหาความสมดุลในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเมื่อเรามองโลกด้วยสายตาที่มองเห็นความงามของสิ่งเล็กๆ เช่นการมีเวลาทำในสิ่งที่รักหรือการได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เราก็จะพบว่าเราสามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขได้แม้ จะไม่ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นมี การใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและการเปรียบเทียบกับคนอื่นในปัจจุบันอาจทำให้หลายคนรู้สึกว่า ต้องมีทุกสิ่งที่สังคมบอกว่าควรมีเพื่อที่จะสามารถมีชีวิตต่อที่สมบูรณ์ และมีความสุขได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่รถยนต์หรูหรา หรือความสำเร็จทางอาชีพที่น่าภาคภูมิใจ แต่อย่างที่เราทราบกันดีความสุขนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับบสิ่งของที่เรามีเสมอไป จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องของการมองโลกในแง่บวกการเรียนรู้ ที่จะพอใจในสิ่งที่เรามีและรู้จักหยุดพักเพื่อชื่นชมคุณค่าของชีวิตในปัจจุบัน ในบางครั้งการมีสิ่งของมากมายหรือสถานะที่สูงส่งก็อาจไม่ได้ทำให้เราเติมเต็มความสุขในใจได้จริง ๆ เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากการมีความพอใจในสิ่งที่เรามี และสามารถใช้ชีวิตอย่างสมดุลความสุขไม่จำเป็นต้องวัดจากจำนวนของสิ่งที่เราเป็นเจ้าของหรือจากการแข่งขันกับผู้อื่นนอ แต่อยู่ที่การรู้สึกขอบคุณในสิ่ง เล็กๆ ที่เราได้รับในชีวิตทุกวันไม่ว่า จะเป็นความรักจากคนรอบข้างการมีสุขภาพดี หรือการได้ใช้เวลาทำสิ่งที่เรารัก ไม่ต้องมีทุกอย่างก็มีความสุขได้ เป็นคำพูดที่สะท้อนถึงความจริงที่ว่าความสุขที่ยั่งยืนไม่จำเป็นต้องมาจากการไล่ตามวัตถุ หรือความสำเร็จภายนอก แต่คือการมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต และการหาความสมดุลในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเมื่อเรามองโลกด้วยสายตาที่มองเห็นความงามของสิ่งเล็กๆ เช่นการมีเวลาทำในสิ่งที่รักหรือการได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เราก็จะพบว่าเราสามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขได้แม้ จะไม่ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นมี สอง การหาความสุขจากภายในตัวเอง การที่เราจะมีความสุขได้โดยไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างนั้นมักจะเริ่มต้นจากการหาความสุขจากภายในตัวเองการเข้าใจตัวเองรู้จักพอใจกับสิ่งที่มีและไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่ได้มาจากการควบคุมของเราเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เรามีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ คนที่รู้จักการปล่อยวางจากความคาดหวังในเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้และหันมามองคุณค่าของชีวิตที่เรียบง่ายเช่นการได้ใช้เวลากับครอบครัวการออกกำลังกายการทำกิจกรรมที่ชอบหรือแม้กระทั่งการนั่งสมาธิเพื่อสงบจิตใจพวกเขามักจะมีความสุขและสุขภาพจิตที่ดีแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ครอบครองสิ่งที่คนอื่นอาจเห็นว่าจำเป็นต้องมี สาม ความสุขที่มาจากความสัมพันธ์ สิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องมีแต่สามารถสร้างความสุขให้เราได้มากมายคือความสัมพันธ์ที่ดีการมีเพื่อนที่เข้าใจมีครอบครัวที่อบอุ่นหรือการได้ร่วมงานกับคนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันในชีวิตสิ่งเหล่านี้ ทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวและเติมเต็มชีวิตของเราได้มากกว่าสิ่งของทางกายภาพ เมื่อเราได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างมีความรักและความเข้าใจเราจะรู้สึกว่าชีวิตของเรามีความหมายแม้ว่าอาจจะไม่มีเงินทองหรือความสำเร็จทางการงานในระดับสูงเหมือนคนอื่นก็ตามความสัมพันธ์ที่ดีมีพลังในการเสริมสร้างความสุขในชีวิตได้มากกว่าทรัพย์สินหรือความสำเร็จในเชิงวัตถุหลายเท่า สี่ การยอมรับและการปล่อยวาง การยอมรับว่าเราไม่สามารถมีทุกอย่างที่ต้องการได้ในชีวิตเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการหาความสุขอย่างแท้จริงการปล่อยวางจากความคาดหวังที่ไม่สมจริงเช่นการเปรียบเทียบชีวิตขององค์ตัวเองกับคนอื่นเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจและยอมรับตัวเองได้มากขึ้นเราจะพบว่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนั้นมีคุณค่ามากมายที่เราควรจะให้ความสำคัญและนำมันมาเป็นแหล่งความสุขของเรา ชีวิตไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่ได้มีตราบใดที่เรารู้จักให้คุณค่าแก่สิ่งที่เรามีอยู่และรู้จักใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างเต็มที่ความสุขจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพึ่งพาอะไรภายนอกมากมาย หก การใช้ชีวิตในปัจจุบันหนึ่งในวิธีที่สำคัญในการค้นพบความสุขโดยไม่ต้องงอมีทุกอย่างคือการใช้ชีวิตในปัจจุบันหรือที่เรียกว่าการมีสติการอยู่กับปัจจุบันขณะเป็นการฝึกฝนให้เราใส่ใจในทุกๆการกระทำและทุกๆสิ่งรอบตัวอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ การฝึกการมีสติสามารถทำให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัวเช่นการดื่มน้ำเย็นๆในวันที่อากาศร้อนการได้พูดคุยกับเพื่อนฝูงหรือแม้แต่การได้อยู่คนเดียวในที่เงียบสงบเพื่อฟังเสียงลมหรือเสียงธรรมชาติสิ่งเหล่านี้แม้จะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่มันกลับทำให้เรารู้สึกเติมเต็มและมีความสุขอย่างแท้จริงเพราะเราจะไม่พลาดทุกโอกาสที่จะรับรู้ความงามในชีวิตที่เรามักมองข้ามไปในความเร่งรีบของชีวิตประจำวัน เจ็ด ความสุขจากการให้และช่วยเหลือผู้อื่น การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนหรือการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขได้แม้ว่าจะไม่ได้มีทุกสิ่งที่คนอื่นมีแต่การได้ช่วยเหลือผู้อื่นหรือการเห็นคนอื่นมีความสุขจากการกระทำของเราจะทำให้เราได้รับความสุขที่ยั่งยืนและเต็มไปด้วยความหมาย การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นการให้ในรูปแบบของเงินหรือสิ่งของมีหลายวิธีที่เราสามารถให้ได้เช่นการให้เวลาให้คำปรึกษา หรือการให้กำลังใจการช่วยเหลือผู้อื่นไม่เพียงแต่ทำให้คนอื่นมีความสุขแต่ยังส่งผลดีต่อเราด้วยเพราะการได้ช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เราได้รับความรู้สึกของความมีค่าและความสำคัญในชีวิตของเรา แปด การมีชีวิตที่มีเป้าหมายและมีความหมาย คนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมักจะสามารถเผชิญกับความท้าทายในชีวิตได้ดีกว่าคนที่ไม่มีเป้าหมายหรือแค่ตามกระแสชีวิตไปวันๆความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีหรือครอบครองสิ่งต่างๆแต่เกิดจากการที่เรารู้ว่าชีวิตของเรามีความหมายเรากำลังเดินตามเส้นทางที่สอดคล้องกับความเชื่อและค่านิยมของเราเอง เป้าหมายในชีวิตไม่จำเป็นต้องใหญ่โตหรือเป็นสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นสำคัญอาจเป็นแค่การพัฒนาตัวเองในด้านใดด้านหนึ่งการสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างงอหรือการมีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อสังคมทุกอย่างที่ทำด้วยความตั้งใจ และเป็นไปในทิศทางที่เรามองว่าเป็นการเติมเต็มชีวิตของเราจะทำให้เรามีความสุขได้มากขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้มีทุกอย่างที่คนอื่นคิดว่าควรมี เก้า การเรียนรู้ที่จะปรับตัว ชีวิตมักเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนการเปลี่ยนแปลงมักเกิดขึ้นได้เสมอบางครั้งเราก็ไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้เช่นการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์การงานหรือแม้กระทั่งความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ การเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และการยอมรับความจริงว่าเราจะไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้คือการช่วยให้เรามีความสุขได้แม้ในช่วงเวลาที่มีความยากลำบากการยอมรับความเปลี่ยนแปลง และปรับตัวตามความเป็นจริงช่วยให้เราลดความเครียดและหาทางเดินต่อไปได้โดยไม่รู้สึกหมดหวังหรือท้อถอย สิบ ความสุขจากการเติบโตและพัฒนา การพัฒนาและเติบโตในด้านต่างๆของชีวิตไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีทักษะใหม่ๆแต่ยังทำให้เรารู้สึกถึงความสำเร็จ และความมั่นใจในตัวเองการมีความสุขจากการเติบโต ไม่ได้หมายความว่าเราต้องประสบความสำเร็จในทุกๆด้านแต่หมายถึงการที่เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาไปข้างหน้าได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆฝึกทักษะใหม่ๆ หรือการพัฒนาความสามารถในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเมื่อเรารู้สึกว่าเราเติบโตในทุกๆวันความสุขก็จะตามมาเอง เพราะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นในตัวเราเอง สิบเอ็ด การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ หนึ่งในแนวคิดที่สำคัญในการค้นหาความสุขที่แท้จริงคือการยอมรับว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบและเราไม่จำเป็นต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะรู้สึกมีความสุขการยอมรับในความไม่สมบูรณ์ของชีวิตจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการสร้างความเครียดจากความคาดหวังที่เกินจริงเราไม่ต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทุกด้านไม่ต้องมีรูปร่างที่เพอร์เฟกต์ไม่ต้องมีเงินทองมากมายหรือมีทุกอย่างที่สังคมมองว่าเป็นมาตรฐานความสำเร็จ เมื่อเรายอมรับในความไม่สมบูรณ์ของตัวเองและชีวิตจะทำให้เรามีอิสระในการใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกังวลหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นเราจะสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างสบายใจ และพัฒนาความสุขจากภายในโดยไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกมากเกินไป การเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นและยอมรับได้ว่าแม้บางสิ่งในชีวิตอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดแต่เราก็ยังสามารถมีความสุขได้จากการที่เราเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง สิบสอง การตั้งเป้าหมายเล็กๆและการเฉลิมฉลองความสำเร็จ ความสุขไม่ได้มาจากการตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียวแต่มาจากการที่เรามีเป้าหมายในชีวิตและสามารถบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเมื่อเราตั้งเป้าหมายเล็กๆที่สามารถทำได้ในแต่ละวันหรือในแต่ละสัปดาห์เราจะรู้สึกถึงความสำเร็จในชีวิตแม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตามเช่นการอ่านหนังสือให้จบการออกกำลังกายตามแผนหรือการทำความสะอาดบ้านให้เสร็จ การเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ จะทำให้เรามองเห็นความสำคัญของกระบวนการและความพยายามที่เราทำไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้ายเป้าหมายที่เป็นจริง และสามารถทำได้ช่วยให้เรารู้สึกมีความสุขในการเดินทางของชีวิตมากกว่าการรอคอยผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอนหรือสิ่งที่ไม่สามารถคาดเดาได้ สิบสาม การหาความสุขจากธรรมชาติ การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้เรารู้สึกสงบและมีความสุขได้มากขึ้นหลายครั้งที่เราอาจลืมไปว่าโลกธรรมชาติรอบตัวเรามีความสวยงาม และสามารถเติมเต็มความสุขให้กับเราได้อย่างไม่น่าเชื่อการเดินเล่นในสวนสาธารณะการไปเที่ยวชายหาดหรือการไปปีนเขาจะทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งรอบตัวและรู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดในชีวิตประจำวัน การรับรู้ถึงความงามในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้เสียงของนกหรือแสงแดดยามเช้าจะช่วยให้เราได้พักใจและมองเห็นโลกในมุมมองที่แตกต่างออกไปธรรมชาติเป็นแหล่งของความสงบและความรู้สึกที่แท้จริงว่าเรามีชีวิตอยู่การเชื่อมโยงกับธรรมชาติจึงเป็นหนึ่งในวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพในการหาความสุขอย่างแท้จริง สิบสี่ การเรียนรู้จากความผิดพลาด ในชีวิตของทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความล้มเหลวและความผิดพลาดการมองความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ไม่ควรหลีกเลี่ยงแต่ควรเรียนรู้จากมันเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตและรู้จักตัวเองมากขึ้น เมื่อเรายอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมันได้เราจะไม่รู้สึกท้อถอยหรือรู้สึกแย่กับตัวเอง ความผิดพลาดไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวแต่เป็นโอกาสในการปรับปรุงและพัฒนาตนเองการมองความผิดพลาดเป็นการเรียนรู้จะช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดีในการเผชิญกับอุปสรรคในอนาคต และทำให้เราไม่เสียใจหรือรู้สึกแย่เกินไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น การพัฒนาความคิดที่ยอมรับความผิดพลาดและมองหาวิธีแก้ไขจะช่วยให้เราเป็นคนที่มีความสุขและมีความมั่นใจมากขึ้นในระยะยาว สิบห้า การหาความสุขจากการพักผ่อน สุดท้ายแล้วการหาความสุขไม่จำเป็นต้องทำงานหนักหรือแสวงหาสิ่งภายนอกตลอดเวลาแต่บางครั้งความสุขก็มาจากการหยุดพักและฟื้นฟูตัวเองการให้เวลาตัวเองในการพักก่อนผ่อนการทำสิ่งที่ชอบในเวลาว่างหรือแม้แต่การนอนหลับที่เพียงพอเป็นสิ่งที่หลายคนมักมองข้ามแต่จริงๆแล้วการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพคือกุญแจสำคัญในการรักษาความสุขในชีวิตการฟื้นฟูตัวเองไม่เพียงแต่หมายถึงการนอนหลับแต่ยังรวมถึงการดูแลสุขภาพจิตเช่นการทำกิจกรรมที่ช่วยคลายเครียดการนั่งสมาธิ หรือการทำงานอดิเรกที่ช่วยให้เราผ่อนคลายการให้เวลาตัวเองในการพักผ่อนจะทำให้เราได้พลังในการกลับมาทำงานหรือใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพและเต็มที่มากขึ้น สิบหก การเติบโตจากการเผชิญกับอุปสรรค ชีวิตที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายอาจทำให้หลายคนรู้สึกท้อแท้แต่ในความจริงแล้วอุปสรรคคือส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นการเผชิญหน้ากับปัญหา หรือความยากลำบากในชีวิตจะช่วยให้เราเรียนรู้วิธีจัดการกับสถานการณ์และกลายเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการรับมือกับสิ่งต่างๆในอนาคต เมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากอย่างมีสติและมองมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้เราจะพบว่าเราสามารถเติบโตจากมันได้และแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นนเราก็ยังสามารถมีความสุขได้จากการมองเห็นความก้าวหน้าที่เราทำในการพัฒนาตนเองแม้ จะเป็นเรื่องเล็กๆเช่นการเรียนรู้ที่จะสงบสติอารมณ์ในเวลาที่เครียดหรือการหาวิธีใหม่ๆในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อเราตระหนักว่าทุกอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเราจะเริ่มมองชีวิตในแง่บวกมากขึ้น และสามารถสร้างความสุขได้จากการรู้สึกภาคภูมิใจในความสามารถของตัวเองที่สามารถฝ่าฟันทุกปัญหาที่เข้ามา สิบเจ็ด การหาความสุขจากการใช้เวลาทำสิ่งที่ให้คุณค่า ชีวิตที่มีความสุขไม่จำเป็นต้องมีความสมบูรณ์แบบจากภายนอกเท่านั้นแต่จะมาจากการเลือกใช้เวลาของเราในสิ่งที่ให้คุณค่ากับชีวิตการใช้เวลาทำสิ่งที่มีความหมายสำหรับตัวเองเช่นการพัฒนาทักษะใหม่ๆการทำกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพหรือการใช้เวลาคุณภาพกับคนที่เรารักจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีความหมายและเต็มไปด้วยความสุข บางครั้งการทำงานอาจเป็นสิ่งที่เราทำไปเพราะหน้าที่หรือเพื่อความมั่นคงทางการเงินแต่การมีเวลาทำในสิ่งที่เรารักหรือสนใจจะทำให้เราได้รับความพึงพอใจมากกว่าเช่นการทำงานอดิเรกที่สร้างสรรค์การเรียนรู้เรื่องใหม่ๆที่เราใฝ่ฝันหรือแม้แต่การให้เวลาตัวเองเพื่อพักผ่อนในวิธีที่เราชอบสิ่งเหล่านี้ สามารถเติมเต็มชีวิตของเราให้มีความสุขมากขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกมากเกินไป สิบแปด การปล่อยวางจากการควบคุมทุกสิ่ง หลายคนมักคิดว่าเราต้องควบคุมทุกสิ่งในชีวิตเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแต่ในความเป็นจริงการปล่อยวางจากความพยายามในการควบคุมทุกอย่างสามารถทำให้เราได้พบกับความสุขที่แท้จริงการปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามธรรมชาติไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ในทุกสิ่งอย่างที่ต้องการหรือไม่ต้องพยายามควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างสามารถทำให้เรารู้สึกเบาและมีความสุขมากขึ้น การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ หรือไม่พยายามแต่เป็นการยอมรับว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถควบคุมได้ และการที่เราไม่คาดหวังผลลัพธ์ที่เป็นไปตามใจเราตลอดเวลาจะช่วยลดความเครียด และทำให้เรามีความสุขจากการดำเนินชีวิตตามที่มันเป็นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เมื่อเราปล่อยวางจากการต้องควบคุมทุกสิ่งเราจะได้พบกับความสงบภายใน และสามารถมองเห็นความงามของชีวิตในมุมที่กว้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นการยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง หรือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของโลกใบนี้ สิบเก้า การมีความสุขจากการแบ่งปันความรัก หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุดคือการให้และการแบ่งปันความรักกับผู้อื่น การมีความรักในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความรักในครอบครัวความรักจากเพื่อนหรือแม้แต่ความรักที่เราให้กับคนที่เรารักจะช่วยสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งและเพิ่มความสุขให้กับเรา การให้ความรักไม่จำเป็นต้องเป็นการให้สิ่งของหรือเงินทองเท่านั้น แต่มันอาจหมายถึงการให้เวลาการให้กำลังใจ หรือการให้ความช่วยเหลือเมื่อคนอื่นต้องการนอกจากนี้ การให้ความรักยังสามารถหมายถึงการแสดงความขอบคุณ หรือการเป็นห่วงใยคนรอบข้างในยามที่พวกเขามีปัญหาสิ่งเหล่านี้ ทำให้เราเกิดความรู้สึกดี และรู้ว่าเรากำลังมีส่วนร่วมในการสร้างโลกที่ดีกว่า ยี่สิบ การมองหาแง่ดีในทุกสถานการณ์ แม้ในช่วงเวลาที่ท้าทายและยากลำบากความสามารถในการมองหาแง่ดี หรือหาความสวยงามในสิ่งที่เกิดขึ้นจะช่วยให้เรามีความสุขได้มากขึ้นแม้ว่าสถานการณ์นั้นจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แต่การพยายามมองหาผลดีจากสิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้เราไม่รู้สึกหมดหวังหรือหมดกำลังใจ หากเรามีทัศนคติที่ดีและมองโลกในแง่บวกเราจะสามารถเห็นโอกาสในการเรียนรู้จากความยากลำบาก และสามารถมองเห็นความงามของชีวิตในท่ามกลางความท้าทายความสามารถในการมองหาแง่ดี จะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตไปได้โดยไม่สูญเสียความสุขที่อยู่ภายในตัวเองสรุปความสุขอยู่ในตัวเรา ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีทุกอย่างที่สังคมบอกว่าเราควรจะมีแต่เป็นการที่เราเข้าใจตัวเองรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีและเรียนรู้ที่จะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างมีสติการหาความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเสมอไปแต่เป็นการที่เราสามารถสร้างความสุขจากภายในตัวเองได้ เมื่อเรามีความสุขจากการยอมรับตัวเอง และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราการไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และการให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความสุขที่ยั่งยืน เราสามารถสร้างความสุขได้โดยการเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราเห็นว่าเป็นความสุขที่แท้จริงของตัวเอง โดยไม่ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นคิดว่าเราควรจะมีความสุขนั้นคือการที่เราเลือกที่จะมีความพอเพียงและสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตของเราเอง